ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะมาทำความสะอาดหน้าเตารีดก่อน นะฮะคือใช้เทียนเนี่ยครับ นะฮะล้างหน้าเตารีดก่อน นะให้มันสะอาดนะ จากนั้นเราจะเอามาถูกับผ้านะครับ เราใช้เตารีดนะครับ ถูกับผ้านะครับ อันนี้เราใช้เทียนนะครับ ในการล้างหน้าเตารีดนะครับเรามาดูนะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะสะอาดขึ้นกว่าเดิม เห็นไหมฮะคราบเหนียวมันก็จะออกไป อันนี้ก็คือ วิธี ล้าง หน้าเตารีดนะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับใช้เทียนไขนะครับ อันนี้เราก็จะ เทน้ำลงไปนะครับ เพื่อล้างตะกัน ที่อยู่ใน แผ่นความร้อนนะครับ ก็เปิดไฟให้แรงๆนะครับ เปิดไฟให้แรงๆนะครับ แล้วก็ เอียง เตารีดนะครับ ประมาณ 45 องศา นะค่อยๆ เทน้ำลงไปนะครับ ในรูนะฮะ อันนี้ตะกันก็จะ ไหลออกมานะครับ นี่นะฮะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าตะกันจะหมดนะฮะ พอเทสักพักหนึ่งครับ จากนั้นเราก็คว่ำเตารีดลงมานะครับ แล้วก็ลองกด กดเพื่อไล่ตะกันออกอีกทีหนึ่งนะฮะ เปิดแรงไฟให้สุดเลยนะครับ ก็ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เทนะครับ จากนั้นก็กดไล่นะครับ ไล่ตะกันออกมา ทำวนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าตะกันจะหมดนะครับ โอเคครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะครับ นะฮะ ก็มันก็จะมีหลากหลายวิธีนะครับ ที่ สามารถทำความสะอาดเตารีดนะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละ ท่านนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ